นี่ครับ นี่ครับ นี่
ครับสวัสดีครับผมก๊อฟนะครับวันนี้นะครับตัวก๊อฟเองเนี่ยมีโอกาสได้มาทำคลิปที่แล้วนะครับเป็นการเอาพอสนะครับมาลองทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับที่ชื่อว่า Care นะครับแล้วก็วันนี้ตัวก๊อฟเองเนี่ยก็กลับไปดูรถอีกคันหนึ่งครับซึ่งรถอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็นรถที่ปีค่อนข้างที่จะลึกกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยครับรอยมันเนี่ยจะมีรอยเดิมๆที่เป็นรอยสะเก็ดหินเป็นรอยใช้งานเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าถ้าวันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์ Care ไปแล้วนะครับเราจะสามารถใช้กับมันยังไงในการลบรอยแล้วก็ทำให้รถเรานะครับกลับมาเหมือนเป็นรถใหม่ได้ทุกคนลองดูแล้วกันครับว่าถ้าเกิดคุณมีรถคันหนึ่งแล้วรถคุณอาจจะใหม่หรืออาจจะเก่าเนี่ยคุณใช้ตรงนี้ไปคุณจะประทับใจหรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับต้องดูว่าวันนี้มันเกิดจากรอยตรงไหนนะครับ
อันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลยตัวนี้คือคราบฝังแน่นครับรถเก่าๆที่ใช้มาสัก 5-6 ปีเห็นไหมครับมันจะมีคราบขี้ไคลคราบเหลืองครับเห็นไหมครับเป็นคราบฝังแน่นรอยพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจบในขวดเดียวเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะมาลองนะครับตัวเดิมเลยนะครับคุณภาพแน่นอนวันนี้ลองกับลัมโบเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับง่ายๆเลยนะครับรถทุกคันต้องเจออยู่แล้วครับใช้ไปสัก 5-6 ปีมีแน่นอนนะครับแต่รถคันนี้นะครับต้องบอกว่านานมากนะครับเนี่ยใช้ตัวเดียว
รถเป็น10 ปีแล้วฮะ
ครับง่ายๆครับเนี่ยครับดูนะครับ ดูนะครับผมง่ายๆครับไม่กัดสีนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งครับลูกค้าใช้รถแพงขนาดไหนก็ไม่กัดสีครับนี่ถูเบาๆเองครับเห็นไหมครับไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยครับปกตินะครับลูกค้าไปจ้างเขาแบบนี้มีแน่นอนครับผมรอยหนึ่งเนี่ยมีแน่นอนครับ 1,500 2,000 แต่อันนี้ไม่ต้องครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวอ่ะดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับเงาลื่นแล้วตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าซื้อไปเนี่ยไม่ได้ขัดเฉพาะนะครับผมคราบฝังแน่นอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะมาฟาดลัมโบให้ดูครับนี่เป็นเหล็กเลยนะครับนี่คือไม้เหล็กเลยนะครับสินค้าไม่ดีจริงนะครับไม่กล้าเอาลัมโบมาฟาดให้ดูนะครับ
เงาเลย
นี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้ติด
นี่ครับ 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 นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่พอเป็นคราบแบบนี้เปรียบเสมือนลูกค้าไปเบียดกันมาไปเฉี่ยวกันมาครับอย่างนี้ไปจ้างเขาต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นลัมโบผมบอกได้เลยครับมี 6-7 หมื่นครับทำสีใหม่แน่นอนครับชุดนี้ครับเราจะจบง่ายๆใช้ตัวเดียวนะครับรถถูกรถแพงใช้ได้หมดแล้วสำคัญก็คือตัวนี้ All Color ครับใช้ได้กับรถทุกสีการใช้งานง่ายๆครับลูกค้าสั่งไปนะครับจะบีบใส่ผ้าแบบนี้ก็ได้นะครับบีบใส่ตัวรถแบบนี้ก็ได้ใช้งานง่ายๆครับหลังจากนั้นครับป้ายไปที่รอยเลยครับนี่ครับป้ายไปที่รอยเลยนะครับดูนะครับผมนี่ครับทำให้ดูจริงๆแบบเรียวๆเลยครับขัดให้ดูแบบบ้านๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะกัดสีหลังจากนั้นขัดครับลูกค้าเริ่มจากถูเบาๆก่อนนะครับใช้ได้กับรถทุกสีครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับง่ายๆเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับปกติต้องไปจ้างเขาอะครับ 4-5 พันรอยอย่างนี้มีแน่นอนครับใช้ผ้าสะอาดอีกฝั่งหนึ่งครับเช็ดออกนี่ครับเห็นไหมครับเงา ใสแล้วก็ลื่นนี่ครับใช้ได้หมดนะครับสีอ่อนสีเข้มผลิตภัณฑ์ตัวเดียวจบเลยแล้ว1ขวดต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับ1ขวดนะครับผมใช้กับคันรถเนี่ยต้องบอกเลยว่า10คันรถสบายเลยเพิ่มเติมอย่างหนึ่งครับเดี๋ยววันนี้ครับสำหรับรถใครนะครับที่โคมไฟหน้าเหลืองๆขออนุญาตเลยนะครับโคมไฟหน้าเหลืองๆนะครับเราจะใช้นี่ครับเทสให้ดูครับอันนี้เป็นสเปรย์นะครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้
หรือว่าไปจอดรถใกล้ๆที่ก่อสร้างไปโดนพวกคราบละอองสีครับนี่ครับ นี่ครับยังไงก็ได้ขัดแล้วนี่ขอพ่นให้หมดเลยแล้วกัน
โอ้ โห
นี่ครับครับผม
เดี๋ยวนะอันนี้ยังออกใช่ไหมครับ
คราบละอองสี โอ้อันนี้สบายครับการันตีเลยครับแบรนด์เดียวเอาอยู่ครับผมผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเอาอยู่เลยนะครับ
อันนี้ก็เปรียบเสมือนกับว่าการที่เราอ่ะใช้ไปนานๆแล้วโคมไฟเริ่มเหลืองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกครับผมรถเก่าๆว่าบางทีใช้มาสัก5-6 ปีโคมไฟจะเริ่มเหลืองแล้วแต่ทุกวันนี้มันเหลืองง่ายครับ2 ปีก็เหลืองแล้วครับเดี๋ยวนี้จะขัดให้ดูครับง่ายๆครับ
อันนี้ก็คือเหมือนโอ้โหแต่ถ้าเราไม่ลงน้ำยามันไม่ออกเหรอครับไอ้รอยอย่างนี้
นี่ครับ ไม่ออกแน่นอนครับต่อให้เอาน้ำล้างก็ยังไม่ออกแต่ถ้าไปเข้าศูนย์
อ๋อ
car care ครับต้องจ้างเขาขัดแน่นอนครับอย่างนี้มี 1,500 2,000 ครับอันนี้ใช้ตัวเดียวเหมือนกันครับนะครับแล้วก็ถูครับเห็นไหมครับนี่ครับแล้วก็ถูครับ นี่ครับง่ายๆครับเห็นไหมครับไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องขัดนะครับไม่ต้องมีความรู้อะไรมากเลยครับแค่น้ำยาตัวเดียวครับบีบใส่ผ้าแล้วก็ถูเห็นไหมครับเดี๋ยวมาดูครับความแตกต่างที่ผมพ่นไปเมื่อกี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ
โอ้ โอ้
นี่ครับเงาใสเหมือนเดิม
สังเกตนะครับข้างๆนี้ยังอยู่เลยนะครับที่ฉีดไปเมื่อกี้
ลองมาดูกับตัวสีรถครับนี่ครับบางทีลูกค้าเอารถไปเข้าที่ก่อสร้างนะครับหรือว่าไปทำสีใหม่แล้วโดนละอองสีพ่นมานะไปโดนกระจก
เหมือนมีคนมาแกล้งเราเนอะเอาสเปรย์มาพ่นสีรถเหมือนในข่าวครับ
ใช่ ใช่โอ้สบายเลยครับนี่ครับหลายคนคิดไม่ออกเวลาโดนปัญหาแบบนี้มาเข้าศูนย์ก็เสียเงินเยอะครับแต่อันนี้ไม่ต้องครับเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวเดียวครับเห็นไหมครับกดลงไปเลยเห็นไหมครับกดลงไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ากัดสีนะครับตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับใช้ได้หมดเลยสีอ่อนสีเข้มขัดได้หมดนะครับนี่ครับขัดกับแลมโบยังขัดได้ครับไม่ต้องกลัวครับรถทั่วไปรถบ้านๆใช้ได้หมดแน่นอนนี่ครับ
โอ้ อืม
นี่ครับถ้าเวลาลูกค้าวิ่งรถออกต่างจังหวัดครับปัญหาที่เจอครับก็คือคราบยางมะตอยที่กระเด็นติดสีรถนะครับตามซุ้มล้อแล้วก็คราบแมลงครับที่ติดตามโคมไฟเป็นเม็ดดำๆนะครับเราใช้ตัวเดียวเลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับนี่ครับผม chemical นำเข้าจาก USA ครับใครที่ลังเลหาน้ำยาดีๆนะครับดูคลิปนี้จบสั่งได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับการันตีครับคุณภาพแน่นอนครับดูครับ เงาใสเหมือนเดิม